คือเพลงเนี้ยเราเราได้มีโอกาสคุยกันแหละว่าเฮ้ยเราจะถึงขั้นลงทุนขนาดไหนเขาก็บอกกับเราว่าลงทุนไปเลยเพราะว่าไม่รู้ว่าจะมีโอกาสแบบนี้ได้อีกเท่าไหร่
อืม
ที่เราจะได้มาทำพื้นที่ตรงนี้เขาก็เต็มที่ครับแล้วก็วันนี้ผมขออนุญาตเปิดของขวัญ
นี่ของมัน
สักชิ้น
จริงเหรอโอ้ย
ฮะ
อะไรอ่ะ เอาแกขนลุกอีกแล้ว
เออ
เขาทำทุกอย่างด้วยหัวใจ นี่โห
อันนี้คือ ฮะ
พี่กัน
ไอ้การ
เดอะสตาร์หก
เอาดีๆนะ
เพื่อดาวดวงนั้นเห็นไหม
อุ้ยทุกคนซูมลูก
สมัยนั้นน่ะ
การ
เมื่อประมาณสิบเอ็ดปีที่แล้วครับ
อืม
ผมเคยเดินทางเข้ามาประกวดร้องเพลงในกรุงเทพครับ
ฮึบก่อนฮึบ
ฮึบก่อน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 
ฮึบ ฮึบ
เดี๋ยวกูจะไปด้วยฮึบก่อน
ผมเดินทางเข้ามาประกวดร้องเพลงในกรุงเทพครับรายการชื่อ The Trainer ครับ
อืม
ก็คือผมบอกในรายการว่าผมชอบพี่กันมากๆผมอยากเจอพี่เขามากรอบ final รอบสุดท้ายครับเขาเหมือนกับทีมงานเขารู้แล้วเขาก็เชิญเชิญพี่กันแต่วันนั้นพี่กันติดงาน
อืม
พี่กันก็เลยฝากตุ๊กตาตัวนี้มาให้ผม
พร้อมลายเซ็น
โอ้ย
เขาชอบไง
เป็นกำลังใจให้น้องกานต์จากพี่กัน
อืม ไอดอลไง
ผมก็เลยรู้สึกว่าผมมีหวังมากๆในการที่ได้เจอพี่เขาครับตุ๊กตาด้วยผมเก็บมาสิบเอ็ดปีผมไม่กล้าแกะถุงเลยวันนี้ผมจะแกะถุง
อืม โอ้
โอ้ยซึ่งข้างในเสียหมดแล้ว
ยังไม่เสีย
ปีไม่แก่ด้วย
นี่
ผมไม่เคยแกะครับผมกลัวมันจะเก่า
โอ้โห
วันนี้ผม
ต้องให้พี่พี่กันเซ็นอีกรอบนึงนะตรงนี้
ไม่ต้องเซ็นแล้ว อันนี้มันขลังมาก อันเนี้ยเป็นลายเซ็นแบบ
ผมเชื่อว่าเป็นเป็นลายเซ็นที่ที่เรารู้สึกว่าเป็นแรงบันดาลใจของผมมาตลอดสิบสี่ปีแล้วผมมีความหวังว่าวันนี้มันจะเกิดขึ้นแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงผมอยากให้ความต้องเรียกว่าความสำเร็จส่วนตัวของผมวันนี้เป็นพลังให้กับ
โหนี่
อืม
คนที่สู้ฝันทุกคน
อืม
ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ผมเชื่อว่าถ้าเราไม่ทิ้งฝันฝันก็ไม่ทิ้งเราความความฝันของผมบางคนบอกว่าเฮ้ยมันจะชอบขนาดนั้นเลยเหรอเองจะชอบขนาดนั้นเหรอคนที่มีจริงๆครับผมเนี่ยแหละครับคนหนึ่งเพราะความฝันของเราไม่เหมือนกันวันนี้ผมถือว่าผมคอมพลีทมากๆแล้วในชีวิตที่ผมได้เดินทางมาขอบคุณทุกๆอย่างขอบคุณพี่กันมากๆที่แข่งเดอะสตาร์วันนั้น
โอ้ย
ขอบคุณครับ
น้องกานต์ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะตุ๊กตาในวันนั้นมาอยู่ในวันนี้
โอ้นี่เป็นอันนี้ตุ๊กตาตอนสมัยผมเป็นแบบพรีเซนเตอร์เมืองไทยประกันชีวิตนะครับสมัยนั้นแล้วก็
เออไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
แล้วก็อันนี้เป็นอัลบั้มคือต้องบอกว่าตัวจริงตัวจริงอันนี้อัลบั้มแรกเดอะสตาร์นะครับแล้วก็อันนี้เป็นอัลบั้มรวมคือเขามีผลงานผมแบบทุกทุกผลงานอะ
คือความจริงมีมีอีก
ขอดูบ้างได้ไหมพี่กัน
มีอีกหนึ่งอัลบั้มคืออัลบั้มที่เป็นอัลบั้มเดี่ยวของมิกันชื่อชื่ออัลบั้มกันเอง
แต่ว่าปกซีดไปแล้วเพราะว่าตากแดด
ไม่ไม่ใช่
ก็เลยไม่ได้เอามา
ก็คือเอาแม่หาไม่เจอ
อืม
เพราะว่ามันเก็บไว้นานมากแล้วก็มีรูปศิลปินคนเดียวที่ผมติดอยู่ในห้องนอนก็คือพี่กันเดอะสตาร์
อ๋อ
อืม
อื
คือถ้าถ้ามองภาพเหมือนเหมือนในในหนังในละครนะครับก็จะมีดาราที่ชอบหนึ่งหนึ่งเดียวเลยคือหน้าประตูห้องนอนคือพี่เขา วันนี้ complete แล้วครับ
น่ารักอ่ะ
ขอบคุณมากครับ
อะไรอย่างเนื้อหาเพลงนี้
ไม่รู้จะพูดอะไรเลยครับ
นะครับครับผม
โอ้โหแบบรักผมมากแบบโพสตลอดนะฮะก็
เอ้ย จริงๆฮะ
จริงๆแล้วพอคือเพลงเพราะจริงๆครับพอผมได้ฟังตั้งแต่ตอนที่เขาส่งไกด์มาเขาเล่นกีตาร์ตัวเดียวแล้วก็อัดมาให้ผมฟังเนี่ย
อืม
ผมก็แบบการ เพลงนี้ใช่ป่ะ
อืม
ใช่พี่ผมตั้งใจเขียนให้พี่นะผมก็แบบโคตรเพราะเลยอ่ะคือมันเป็นมันเป็นเพลงที่เอ่อผมรู้สึกว่าเขามีการเปลี่ยนเอ่อเปลี่ยนแปลงสไตล์นิดหน่อยเพื่อให้เข้ากับผมคือมันจะมีความหวานเพิ่มเข้ามาแต่
เออ
ครับ
ว่าไอ้ความที่เป็นความแบบร่ายมนต์ร่ายคาถาเนี่ยยังยังคงอยู่ในตัวเขาแต่ว่าไอ้ความเป็นกานต์กับกันเนี่ยจะอยู่ในเพลงนี้ครับผสมผสานกันซึ่งซึ่งลงตัวมากๆ
ครับ ใช่ ใช่
อืม
จะได้ฟังเมื่อไหร่คะ
ใช่ครับ ได้ฟังสิ้นเดือนนี้ครับสิ้นเดือนสิงหาคม ได้ฟังแน่นอน
ถ้าปล่อยซิงเกิล
เร็วๆนี้ไหม
หูยเร็วมาก
สักท่อนได้ไหมสักท่อนได้
เร็ว
สัก
ถ้าเกิดมัน
ไหม
ท่อนสักท่อนสักท่อน
ถ้าเขาตัดไม่เสร็จขึ้นมาเนี่ยเขาบอกคุณไปข้าวบอกว่าเร็วๆนี้ดีกว่าไหม
อ่ะ
เร็วๆนี้
ฮะ
เออเผื่อจะไปต้นเดือนหรืออะไร
อ๋อเผื่อไปต้นเดือนเหรอเขาบอกแล้วผู้
สิ้นเดือนนี้นะทันนะ
ทันผู้กำกับบอกแล้ว
โหเร็วมาก
เลิศ
ตัดง่ายจะตายเพราะเราทำเทคเดียวเทคเดียวผ่านหมดเลย
ใช่
อ๋อเพื่อน
โอ้ไม่ต้องพูดประโยคนี้เทคเดียวอ่ะ ขำอยู่นั่นแหละ
ก็มันจะขำอ่ะ
สักท่อนได้ไหม
แล้วรอดได้ไหม
ได้ไหมสองคนคนละนิดคนละหน่อยเร็ว
อ่ะ
คนละสองคำหมายหนึ่งสองสามเริ่ม
ให้
ๆร้อยไปสองคำ
เอาดีเอาดี
เออ
สองสองคำเลย
เอาเดี๋ยวให้
ขอแบบขอแบบ
เลย
ให้ให้เป็นการขึ้นก่อนให้เป็นการก่อน
ท่อนฮุก เออท่อนฮุกนิดหน่อย
เองขึ้นก่อนดิ
อ่ะโอเคอ่ะ ให้ดวงตาเธอแล มองเห็นแค่เพียงหน้า ฉัน ให้ปากเธอนั้นพูดบอกรักฉันแค่เพียงผู้เดียว
ให้เสียงของฉันมันดังก้องหูให้โลกรับรู้ชายใดอย่าข้องเกี่ยวเธอคือผู้หญิงของฉันคนเดียวเสมือนดวงใจ
โหเห็นป้าพอจะกินหูทองคำอ่ะ